ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม มีอะไรหรือเปล่า มีเลสไนนะครับเนี่ย เอาอย่างที่ทุกคนรู้ไปนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เอริก เทนฮาก กุนซือจอมพระกาฬของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดนปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ตอนแรกจะไม่มีนะหมายถึงว่าในช่วงเย็นเนี่ยปกติผมจะลงคลิปประมาณห้าโมงถูกไหมครับ แต่เมื่อเช้าทุกคนรู้กันว่ากว่าจะได้นอนเนี่ยก็ตีสามตีสี่เลย กว่าจะทำคลิปกว่าจะอะไรเสร็จ ผมเลยกะว่าวันนี้เนี่ยเลิกงานมา เพิ่งเลิกงานเนี่ยประมาณหกโมงที่ผ่านมา กลับมาทำอะไรเสร็จกำลังจะนอนแล้วกะว่าจะนอนเต็มๆ พรุ่งนี้จะได้มีพลังงานไปทำงานต่อ แต่ครับ คอนเทนต์วิ่งมาหาจนได้ เออ เอริก เทนฮาก โชคดี เพื่อนยาก ขอให้นายไปในทิศทางที่ดีก็แล้วกันครับ คือเอาจริงๆไม่อยากจะล้อแหละครับ เห็นใจนะ เห็นใจเพื่อนรักเสมอ ฟานนิสเตอร์รอยก็รับหน้าเสือไปก่อน ขัดตาทัพไปก่อน ไว้พอมีคนที่เหมาะสม ก็ค่อยมาว่ากันว่าจะเอายังไง หรือไม่แน่นะ ถ้าเกิดฟานนิสเตอร์รอยฟอร์มดีขึ้นมาเนี่ย อาจจะได้คุมยาวจนจบซีซั่นนี้ก็ได้ อันนี้ใครจะรู้นอกจากบอร์ดบริหารของแมนยู แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ รอติดตามสถานการณ์กันต่อไป บอร์ดบริหารเขาลงดาบให้แล้ว คงสมหวังสมดังใจหมอง ใจปอง พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะ แต่สุดท้ายแล้ว ตามข่าวครับ เอริก เทนฮาก โดนเด้งออกจากตำแหน่ง ไอ้โลน ไม่น่าเลย หกปีแปดแชมป์อะไรเนี่ย เหมือนกับเอาชื่อเสียงมาทิ้งเลยนะ ปัญหาของแมนยูมันเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ว่าจะโค้ชคนไหนมาก็ตาม หลังป๋าไปเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าครับ ปี สองพันสิบสาม เฟอร์กี้ลงจากตำแหน่งเดวิดมอยเข้ามานะ คนนั้นคนนี้เข้ามามูรินโญ่ โซชา หลายคนต่อหลายคน จนถึงเทนฮากเนี่ย เนี่ยลุดขึ้นมาอีกแล้ว ขัดตาทับ ดูทรงแล้วก็ อยู่ อยู่ไม่นานหรอก เอาจริงๆนะ ถ้าคุณไม่แบบทำให้ทีมฟอร์มกระเตื้องจริง อยู่ไม่นาน เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็หาคนใหม่มาแทนได้อยู่ดี จะคิดว่าคุณอยู่วงในของแมนยูแล้วคุณได้อำนาจกุนซือมาเต็ม จะทำอะไรก็ได้ แฟนแมนยูเขาดูบอลเป็นนะ ลุด อันนี้เตือนไว้ก่อน งงเลยสิครับ แฟนแมนยูอย่างผม เอ้ย เฮ้ย หลุด หลุดหรือเปล่าเนี่ย แฟนลิเวอร์พูลอย่างผมเนี่ย ว่ากันตามตรงนะ ถ้าไม่มีเอริกเทนฮากแล้วเนี่ย ใครจะคอยส่งบทส่งสคริปต์ให้กับลูกทีมในการสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ ความสุขของอีก สิบเก้า ทีม มันจะไปอยู่ไหนครับ เฮ้ย คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันครับ คนล้มอย่าข้าม เจ็บซ้ำ ก็อย่าซ้ำเติมนะครับ ทีใครทีมัน เจอกันเพื่อนรัก